กิจกรรมการเล่านิทาน เรื่อง ข้าวหอมของมะลิ ปิดเทอมปีนี้คุณพ่อคุณแม่พามะลิไปพักอยู่กับคุณยาย บ้านของคุณยายเป็นบ้านไม้หลังใหญ่ มีต้นไม้ล้อมรอบดูร่มรื่นสบายตา นอกจากคุณยายแล้ว ที่บ้านยังมีคุณลุงคุณป้า และลูกของคุณลุงคุณป้าชื่อพี่ฟ้ากับพี่ฝน ถัดจากบ้านคุณยายไปไม่ไกลนัก คือผืนดินกว้างใหญ่ คุณยายบอกว่านั่นคือที่นา ซึ่งคุณลุงคุณป้ากำลังเตรียมดินเพื่อปลูกข้าว การเตรียมดินนั้นต้องไถกลบหน้าดิน เก็บต้นหญ้าออกจากดิน มะลิเห็นพี่ฟ้ากับพี่ฝนไปช่วยคุณลุงกับคุณป้าเก็บต้นหญ้าออกจากดิน จึงขอไปช่วยด้วยคน มะลิช่วยคุณลุงกับคุณป้าได้ไม่นานก็เมื่อยไปทั้งตัว คุณยายจึงกวักมือเรียกมะลิให้มานั่งที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ เป็นอย่างไรบ้างล่ะ เหนื่อยไหม คุณยายถามพลางส่งพัดที่สานจากใบลานให้มะลิ เหนื่อยมากเลยค่ะ มะลิตอบแล้วรับพัดมาโบกไปโบกมา นี่แค่ขั้นตอนเตรียมดินเท่านั้นนะ คุณยายบอก หลังจากนี้ยังมีขั้นตอนอื่นๆอีกเยอะเลยล่ะ คุณยายเล่าต่อ ชาวนาต้องเตรียมต้นกล้าที่จะนำไปปลูก เรียกว่าการตกกล้า โดยนำเอาข้าวเปลือกไปหว่านในแปลงเพาะกล้า เพื่อให้ได้ต้นกล้าที่แข็งแรง เมื่อต้นกล้าหรือต้นข้าวที่เพาะไว้โตพอเหมาะก็จะถอนขึ้นมาและแยกไว้เป็นมัดๆ แล้วนำต้นกล้ามาปักดำจำนวน 3-5 ต้นต่อกอ ให้แต่ละกอห่างเท่าๆกัน แล้วปลูกเรียงกันเป็นแถวในผืนนา จากนั้นก็คอยดูแลต้นข้าวให้งอกงาม ไม่ให้ต้นหญ้าขึ้นในนา คอยป้องกันข้าวจากโรคข้าว แมลงและสัตว์อื่นๆที่จะกัดกินต้นข้าวของเรา เมื่อต้นข้าวออกรวง ต้องรอให้เมล็ดแก่จนกลายเป็นเมล็ดสีเหลืองทอง ชาวนาจึงเริ่มเก็บเกี่ยว โดยใช้แรงงานคนหรือเครื่องจักร จากนั้นต้องนวดข้าว โดยสมัยก่อนมักใช้วัวหรือควายย่ำไปบนฟ่อนข้าว หรือฟาดฟ่อนข้าวเพื่อให้เมล็ดหลุดออกจากรวง แม้เดี๋ยวนี้จะมีเครื่องนวดข้าวที่ช่วยให้เมล็ดหลุดออกจากรวงได้เร็วขึ้น แต่ก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายมากขึ้นเช่นกัน หลังจากนวดข้าวแล้วก็จะตากเมล็ดข้าวเปลือกเพื่อลดความชื้นก่อนนำไปกระเทาะเปลือกออกที่เรียกว่าสีข้าว เดี๋ยวนี้นิยมใช้เครื่องสีข้าว ซึ่งช่วยให้เมล็ดข้าวสารแตกหักน้อยลง ทำให้เราได้เมล็ดข้าวสารมากกว่าการสีข้าวแบบสมัยก่อน โอ้โห มะลิรู้สึกประหลาดใจเมื่อรู้ว่ากว่าจะได้ข้าวมาหุงกินต้องผ่านขั้นตอนมากมาย มะลิรู้สึกละอายใจจนไม่กล้าบอกคุณยายว่ามะลิกินข้าวเหลือเป็นประจำ เพราะจะรีบไปเล่น ทำให้คุณพ่อกับคุณแม่ต้องเตือนอยู่บ่อยๆ มะลิได้ไปช่วยคุณลุงคุณป้า พี่ฟ้า พี่ฝนทำนาทุกวัน และได้เห็นขั้นตอนการปลูกข้าว มะลิก็ยิ่งเข้าใจในความยากลำบากของชาวนามากขึ้น แม้ว่าจะเหน็ดเหนื่อย แต่คุณลุงคุณป้าก็ตั้งใจดูแลข้าวทุกต้นเป็นอย่างดี น่าเสียดายจริงๆ ที่โรงเรียนของมะลิกำลังจะเปิดเทอม ก่อนที่ต้นข้าวจะออกรวง มะลิจึงต้องจำใจจากบ้านคุณยายมาอย่างอาลัยอาวรณ์ กลับมาบ้านคราวนี้ มะลิเปลี่ยนไปมากจนคุณพ่อคุณแม่แปลกใจ มะลิกินข้าวจนหมดเกลี้ยง ไม่เหลือทิ้งเหมือนเมื่อก่อน เพราะรู้แล้วว่ากว่าชาวนาจะปลูกข้าวได้แต่ละเมล็ดต้องเหนื่อยมากแค่ไหน แถมยังรบเร้าให้คุณพ่อคุณแม่พาไปเยี่ยมคุณยายบ่อยๆอีกด้วย เมื่อมีวันหยุดติดกันหลายวัน คุณพ่อกับคุณแม่จึงพามะลิไปเยี่ยมคุณยาย บ้านของคุณยายยังคงร่มรื่นเหมือนเดิม แต่ที่ต่างออกไปคือ ทุ่งข้าวที่มะลิเคยช่วยปลูกเมื่อคราวก่อน ได้กลายเป็นทุ่งสีทองแสนสวยที่ส่งกลิ่นหอมกระจายไปทั่ว หลังจากที่สวัสดีคุณยาย คุณลุง คุณป้า พี่ฟ้า พี่ฝนจนครบทุกคนแล้ว มะลิก็ชวนคุณพ่อคุณแม่เดินไปยังทุ่งข้าวสีทองอันกว้างใหญ่นั้น ต้นข้าวพวกนี้มะลิช่วยปลูกเองกับมือเลยนะคะ มะลิกล่าวด้วยความภาคภูมิใจ ปิดเทอมคราวหน้า คุณพ่อคุณแม่พามะลิมาบ้านคุณยายอีกนะคะ คุณยายบอกว่ามีเรื่องสนุกๆจะสอนมะลิอีกเยอะเลยค่ะ มะลิร้องขอ ได้สิจ๊ะ พ่อกับแม่ก็ตั้งใจว่าจะมาช่วยคุณลุงคุณป้าทำนาด้วย แล้วคุณแม่ก็คว้าตัวมะลิไปกอดและหอมฟอดใหญ่ จากนั้นคุณพ่อคุณแม่และมะลิก็พากันเดินกลับไปยังบ้านคุณยาย แล้วนั่งล้อมวงกินข้าวและพูดคุยกับทุกคนอย่างมีความสุข
หลังจากที่เด็กๆได้ฟังนิทานกันไปแล้วนะคะทำให้เรารู้ว่าชาวนามีความยากลำบากมากในการปลูกข้าวนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องรู้คุณค่าของข้าวและรับประทานข้าวให้หมดในทุกๆวันนะคะ